สวัสดีค่ะนักเรียน ในครั้งนี้เราจะได้มาศึกษาเรื่องของความเร่ง อันประกอบไปด้วยเรื่องของความเร่งเฉลี่ย และความเร่งขณะหนึ่งขณะใด เรามาดูนิยามของความเร่งกันนะคะ ความเร่งก็คือ acceleration คืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วต่อหนึ่งหน่วยเวลาหรือความเร็วของวัตถุที่เปลี่ยนไปต่อหนึ่งหน่วยเวลานั่นเอง ซึ่งลักษณะของความเร่งก็คือ 1. ความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์ สัญลักษณ์ก็คือ A 2. ความเร่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง 3. ความเร่งมีค่าเป็นบวก ถ้าความเร็วเปลี่ยนจากน้อยไปมาก และ 4. ความเร่งมีค่าเป็นลบ ถ้าความเร็วเปลี่ยนจากมากไปน้อย จากในรูปเราจะเห็นว่าที่ t เท่ากับ 0 ความเร็วเป็น 0 ที่ t เท่ากับ 1 ความเร็วเป็น 30 และ 60 90 ตามลำดับ เราจะพบว่าทุกๆ 1 วินาที ความเร็วจะเพิ่มขึ้น 30 เมตรต่อวินาที นี่ก็คือความหมายของความเร่งนั่นเอง ซึ่งความเร่งจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน 1. ความเร่งเฉลี่ยค่ะ คืออัตราเร็วที่เปลี่ยนไปนะคะใน 1 หน่วยเวลา 2. ความเร่งขณะหนึ่งขณะใด AIN คือความเร่งที่เกิดขึ้นณเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งเกิดในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ t เข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง และ 3. ความเร่งคงที่ คือการเคลื่อนที่ของวัตถุที่มีการเปลี่ยนความเร็วอย่างสม่ำเสมอ ต่อไปเรามาดูเรื่องการคำนวณความเร่งเฉลี่ยกัน โดยมีสูตรทั่วไปว่า AAV เท่ากับ V ลบ U ส่วนด้วย T2 ลบด้วย T1 โดยที่ AAV ก็คือความเร่งเฉลี่ย V ก็คือความเร็วปลาย U ก็คือความเร็วต้น T2 คือเวลาปลาย T1 ก็คือเวลาต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณนะคะก๊อฟขับรถออกไปตลาดค่ะ ในแนวตรงโดยความเร่ง 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 10 วินาที รถของก๊อฟจะมีความเร็วเป็นเท่าใดค่ะ เรามาดูปริมาณที่โจทย์กำหนดให้มาค่ะ ก็คือกำหนดความเร่งเท่ากับ 4 เวลาก็คือ 10 ความเร็วต้น u ก็คือ 0 เพราะ รถตอนแรกอยู่นิ่งนะคะ เรามาหากันโดยใช้สมการ a เท่ากับ v ลบ u ส่วน t ค่ะ เรามาแทนค่าค่ะ a คือ 4 ความเร็วต้นคือ 0 ค่ะ เวลาแทนด้วย 10 นะคะ เพราะฉะนั้น v จะมีค่าเท่ากับ 4 คูณ 10 นั่นก็คือความเร็วจะเท่ากับ 40 เมตรต่อวินาทีค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ รถยนต์แล่นในแนวตรงโดยมีความเร็วกับเวลาสัมพันธ์กันดังตารางนะคะ โจทย์ให้หาว่าความเร่งเฉลี่ยในช่วงเวลา 0 ถึง 0.8 ชั่วโมง จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งการหาความเร่งเฉลี่ยนะคะ ต้องใช้ความเร็วปลาย นั่นก็คือที่เวลา 0.8 ชั่วโมง ความเร็วปลายจะ 46 ค่ะ ลบด้วยความเร็วต้น ก็คือที่เวลา 0 ความเร็วต้นคือ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และเรามาหากันเลยนะคะ โดยใช้สูตร A เท่ากับ V ลบ U ส่วน T ค่ะ แทน V ด้วย 46 ลบ U คือ 20 หารด้วยเวลาคือ 0.8 ค่ะ ก็จะได้คำตอบนะคะ